ต่อมานะครับ มีการเพิ่มข้อ 10/1 นะครับข้อ 10/1 ตาม ประกาศฉบับที่ 3 ปี 2563 นะครับ โดยข้อ 10/1 ในรายละเอียดก็คือเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา กรณีเกิดโรคระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ และคณะกรรมการกองทุนไม่อาจอนุมัติค่าใช้จ่ายตามข้อ 10 ได้ทันต่อสถานการณ์นะครับ ตรงนี้ให้ประธานกรรมการตามข้อ 12 มีอำนาจอนุมัติโครงการหรือกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขกรณีเกิดการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อได้ตามความจำเป็นได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อโครงการ โดยให้ถือว่าเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่คณะกรรมการกองทุนอนุมัติตามประกาศนี้แล้วรายงานผลการดำเนินงานให้คณะกรรมการกองทุนทราบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อ 10/1 ตามประกาศฉบับที่ 3 ปี 2563 เนี่ยให้อำนาจประธานกองทุนนะครับก็คือท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย สามารถ อนุมัติได้เลยนะครับในวงเงินโครงการหนึ่งเนี่ย ไม่เกิน 100,000 บาทต่อโครงการนะครับในการป้องกันแก้ไขปัญหากรณีเกิดโรคระบาด โรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะครับให้สามารถอนุมัติดำเนินโครงการไปเลยนะครับและก็ให้ถือว่าได้เป็นโครงการที่ได้รับอนุมัติจาก คณะกรรมการกองทุนนะครับดำเนินการแล้ว ก็ให้รายงานผลการดำเนินงานให้คณะกรรมการกองทุนทราบนะครับ